เพศของคุณผู้ชายผู้หญิง ผมจะเลือกเป็น แอล จี บี ที คิว นะฮะหกร้อยสิบห้าคนผู้ชายอ่ะ สามพันสองร้อย โอ้โหผู้หญิงอ่ะโอ้ถ้าหญิงเยอะในเซิร์ฟเวอร์นี่แปลว่าต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ต้อง oh my god แน่ๆประเภทของคุณ introvert extrovert ambivert ผมจะเป็นคนยังไงดีเนี่ยผมไม่ introvert นะ ขนาดนี้ต้อง extrovert แล้วสถานะของคุณหาหวานใจโอ้ยมีแฟนโอ้ยไม่สนความรักซิกมาเคยกล่าว skip เกมที่คุณชื่นชอบเอาแล้วมี Roblox โอ้ Roblox โอ้ มีกี่เรื่องบ้างเนี่ย Eggy Party Eggy Party เกมที่อะไรอะ เกมอะไรเนี่ย จะบอกว่า Fall Guys เถื่อน สวัสดีครับ ผม ผมมาใหม่ครับอ่ะอันอันนี้ใช่แอดมินหรือเปล่าครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ไม่ work ไม่มีใครเลยอ่ะ
Mission failed. We'll get them next time.
เฮ้ย
ที่อะไรบินได้วะที่ไม่ใช่ลอยขึ้นอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อันนี้ ทำอะไรครับ
เอ้ย พี่ Robiky
Mission failed. We'll get them next time.
อะไร
รู้รู้รู้จักผมด้วยเหรอครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
real ไหมครับ real หรือ fake
เออ อันอันนี้ผมเป็น ติ่งติ่งผมผมเป็น
real
ไม่ไม่เวียวไม่เวียว
โอเคครับผมเชื่อ
ครับผมครับแล้วอันนี้นี่รู้จักพี่ Robiky ได้ไงครับเนี่ย
เออไปทำคลิปทำคลิปเอาบล็อกวัน
รอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ยผมเข้ามาใหม่
เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับพูดตรงๆเลยนะฮะมันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวตายละแล้วผมต้องทำไงเนี่ยผมผมต้องผมจะหา maid cafe จากตรงไหนเนี่ย
ครับเอ
เอามันชื่อว่าคาเฟ่อะมันต้องมี maid cafe ดิพี่
มันมันเป็นธีมที่เฉยๆอะฮะ
อ้าวผมก็จะมี maid cafe แบบ Good Morning อะไรเงี้ยทุกๆเช้าอ่ะ
เอ่อ
เฮียมันกูคิดแบบว่ามันจะมันมีมันไม่มี maid จริงเหรอแล้วมันชื่อคาเฟ่เฮ้ยมันชื่อคาเฟ่มันชื่อคาเฟ่
เห็นแค่ปะไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เราเพิ่งตื่นอะ
อ๋อสวัสดีครับผมคุยได้นะ
เราเรานิทานให้หน่อย
ฮะ
เล่านิทานกล่อมนอนให้หน่อย
อยู่มึงเล่าเลยกูจะไปหาข้าวกิน
ไม่ทำไมผมผมน้อยเป็นเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็ไปดูแมวเหมือนกัน
ฮะอะไรครับพี่นะ
ผมเอ้ยปลาปลาเดี๋ยวมาปลากูไปดูแมวก่อนเดี๋ยวมา
อ้าวนิทานก่อนนอนหนูอะ
YouTube เลยครับ
YouTube YouTube เราไปหนุก อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ช่วยเล่านิทานกล่อมนอนให้หนูฟังได้ไหมผมง่วง
ฮะ
จะนอนแล้วต้องการคนเล่านิทานหน่อย
อืมไม่อะไรดีนักเล่านิทานพี่ไม่อยู่อ่ะ
อันนี้กำลังจะนอนเลย
ครับ
ไหนเคี้ยวไม่หยุดเลย
หนู กินน้ำลาย น้ำลายเยอะน้ำลายฟูปาก
อ๋อ น้ำลายกรอบซะด้วยกระต่ายกับเต่า
เฮ้ย
ฟังเบื่อหรือยังเรื่องนี้
เรื่องอะไรผมไม่เคยฟัง
นิทานกระต่ายกับเต่าไง
ไม่เคยพี่
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมี กระต่ายกับเต่า
ครับ
มันจะวิ่งแข่งกันไงมันจะวิ่งแข่งกัน
อืม
ทีเนี้ยพอวิ่งแข่งกันปุ๊บเต่าชนะจบหลับได้เลย
ยังไม่ง่วงเลยเลย
<laughs>
ยังเราอยู่ไหนบอกแดงเนี่ย
เออ <laughs> พูดว่าอะไรนะ
หนูอยากฟังหนูน้อยบอกแดง
ฟังไม่รู้เรื่องพูดว่าอะไร
หนูอยากฟังหนูน้อยบอกแดง
หนูน้อยหมวกแดง
อืมอืมอืม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านที่แสนอบอุ่น
อืม
<laughs> มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักนั่งเล่นดูคุณแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดงตามสีของหมวกที่เธอใส่ประจำและวันนี้เธอได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยายซึ่งอยู่ในหมู่บ้านข้างๆระหว่างทางไปบ้านคุณยายบังเอิญมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินมาพบหนูน้อยหมวกแดงจึงเข้าไปทักทายหวังจะจับเด็กหญิงกินเป็นอาหารมื้อเย็น
น้ำ กินเลยเหรอ
สวัสดีจ้าสาวน้อยจะทำอะไรในป่านี้คนเดียวเหรอจ๊ะ
หมาป่าเสียงหล่อจังเลย
หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้เองค่ะทำให้เจ้าหมาป่าคิดอุบายหลอกล่อหวังจับคุณยายของเธอมาเป็นเหยื่อด้วยอีกคน
อ้าว เฮี้ยจริงๆเลยนั้นเนี่ย
ใช่เอ้ยเป็นเด็กไม่ควรพูดคำหยาบ
เอ้
ดีๆเลย
ยแบบน้องครับ ทำไมหมาป่าเป็นแบบนี้เนี่ย
เพื่อนหนูน้อย ยาเจ็บคอไอหนักมากเสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจะหลานหมาป่าตอบพร้อมแกล้งทำเป็นไอคอกแคกให้หนูน้อยหมวก ก็เพราะยายมีเขี้ยวไว้จับหลานกินเลยจ้ะหนูน้อย
อ้าว
คราวนี้หมาป่าไม่ใช่ทำเป็นทำตัวใจดีต่อไปพร้อมกระโจนมาตะครุบหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราดอันนี้ใครบ้าน
โอ้ย ไม่ธรรมดานะ
แต่โชคดีที่เสียงกรี๊ดของหนูน้อยหมวกแดงดังไปถึงนายพรานหนุ่มสองคนที่ผ่านมาพอดี
กรีดยังไงหนูน้อยบกแดง
ปังปังปังเฮ้ยเจ็บคอกินไม่ได้ แล้วเรา
อย่างนี้ใช่ไหมแม่
นี่ใครเรียกกูกูไม่หันแล้วไม่ได้ยินแล้วนะ เออเป็นแบบนั้นเลยปังปังปัง
โอ้ย
เสียงปืนดังสามนัดพร้อมร่างหมาป่าดิ้นรนอย่างเจ็บปวดนายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยหนูน้อยหมวกแดงและพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าหนูน้อยหมวกแดงสารภาพผิดและขอโทษคุณยายที่ตัวเองทะเลถลายจนได้รับอันตรายกันทั้งคู่ก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมกอดคุณแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพ
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หวัดดีครับแม่หมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หมอนี่เป็น
เชื่อไปหมอสองคน
นี่เป็นแม่ดูดวงหรือเปล่า
ฮะ
แม่หมอนี่เอาไว้ดูดวงหรือเปล่า
ก็คือแม่หมอใช่ไหมหมายถึงหมอดูใช่ไหม
ว่า
หมอหมอดูหมอดูดวงแล้วแล้วมันฟรีไหมพี่
ก็ฟรีนะ
หนูต้องการหมอ
หมอหมออะไร หมอปรึกษา
หมอหมอผ่าตัด หนูหนูเพิ่งโดนแฟนทิ้งไปสามวันก่อนเนี่ย
อ่าทำไมครับ
นั่นแหละ เพราะว่า
ไม่ไม่
เพราะว่า หนูแฟนแฟนหนูอะเขาเอาเงินหนูไปหมดเลยอะ
อ่
อ่า
อืม
า
สองพันกว่าบาทอะ
ก่อนเลิกก่อนเลิกทำไมไม่ด่าครับ
แฟนเป็น call center หรือเปล่าคะ
เออ
อาจจะยอดตามไป
คือคือ คือเขาโทรเขาโทรมาหาผมผมไม่รู้อะเขาบอกว่าขอยืมสองพันหน่อยเขาว่าผมก็เลยให้ไปเพราะว่าเพราะว่าผม ผมมี
ผมมีเออเนาะมันก็มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละเพราะเรามีเราถึงให้เขาไปเออ
เออเออก็ต้องมีแหละ อืม ครับผม
ก็เป็นอะไรที่แปลกๆเนาะเป็น intro
ปัจจุบันเขาก็บอกเลิกอะสองวันก่อนนะผม คุมอารมณ์ไม่อยู่อะผมไปอีเกียไปกินฮอทดอก
ฮะ
ฮะ
ผมไปแบบ
ฮะ
มันตลกยังไงอะแบบว่าตอนเลิก
อีกทีเลย
มันไม่ตลกเลยค่ะใครตลกไม่มี
มันไม่ตลกเลยนะพี่
คนร้องไห้กันหมด
ไม่ตลก
มันตลกได้ยังไง